สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม เอาเร็วๆเร็วๆพ่อถ่ายคลิปแล้วลูก มาเร็วๆวันนี้เราจะมากินข้าวเย็นกันครับนั่งลง นั่งลงเร็วๆเสื้อผ้ายังซักไม่แห้งครับตอนนี้ <laughs> วันนั่งลงก่อนเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วพ่อจะกินข้าวแล้วนะ วันนี้จะมาให้ดูครับผม ว่าอันนี้เป็นให้เพื่อนทายดูครับว่าอันไหนของที่อ้วน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้วน อยากเล่นกับเขาจริงๆ เขาไม่ได้อยากเล่นด้วยนะอ้วน เอานั่งลงเลยลูกก็มาต่อกันแล้วกัน <laughs> ให้เพื่อนถ่าย อันไหนของไอ้อ้วน อันไหนของผม <laughs> นี่ครับ อันนี้ของคน อันนี้ของหมา แล้วดู ดูหน้ามัน ดูหน้ามัน ของหมากินดีดี เทะเร็วๆนั่งลง เราไปแทะ กินเสร็จแล้วก็ไปแทะไอ้กีบเท้าวัวต่อ วันนี้พอดีไปตลาดแล้วเห็นกุ้งเผาก็เลยนึกถึงไอ้อ้วนครับ นั่งลง อร่อยไหม แล้วพ่อนั่งแกะอยู่คนเดียว ตอนพ่อนั่งแกะอ้วนทำไงรู้ไหมครับ อ้วนแทะอยู่ แทะกีบเท้าวัวอยู่ กินอันไข่ไหม กินอยู่แล้วล่ะเนาะ โอเค เดี๋ยวพ่อเอาอันไข่ให้ แต่หัวคงกินไม่ได้ โอเค ไข่อะไรไหม แล้วจะมาแลบลิ้นใส่ขาทำไมเนี่ย <laughs> โอเค เอาไข่เยอะๆ เอาไข่เยอะๆ นี่ไข่เยอะๆ นี่ครับ ไข่กุ้งว้ามอือหือ อร่อยมาก โอเคครับผม อันนี้เอาไข่เยอะ เดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามันน่ากินมากวันนี้แบ่งพ่อเลย พ่อกินไข่เจียวก่อนละ <laughs> โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผม ไปก่อนแล้วครับผม